ข่าวปลอม อย่าแชร์ ประกาศเคอร์ฟิว ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา พื้นที่สีแดง สิบแปด จังหวัด ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เป็นสิทธิประโยชน์ของท่าน พร้อมแล้วเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะ คุณหมอทวีสิน โต้ข่าวลือ เตรียมเคอร์ฟิวทั่วประเทศ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ชี้เป็นอำนาจของบิ๊กตู่เท่านั้น ย้ำชัดมาตรการยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ด้านโฆษกรัฐบาลวอนประชาชนให้ฟังสบคเป็นหลัก วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรณีที่มีการแพร่ภาพและข้อความระบุในทำนองว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ จะมีการเคอร์ฟิวทั่วประเทศ ห้ามออกจากบ้านตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จนเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค ได้ชี้แจงว่าที่ประชุมสบคยังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ พร้อมกันนี้ยังขอให้ฟังแถลงการณ์ต่างๆจากสบคในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน ซึ่งเราเน้นหนักในช่วงเวลา สอง สัปดาห์ ยังไม่มีการประกาศเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นผู้ที่รับข่าวสาร จะต้องดูแหล่งข่าวสารเป็นข้อมูลทางการของสบค หรือผ่านทาง เฟซบุ๊ก ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ที่อัปเดตข้อมูลที่สำคัญให้กับประชาชนทราบ และอย่าส่งต่อข้อความเป็นเท็จ เน้นย้ำว่าการประกาศเคอร์ฟิวเป็นอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะผู้อำนวยการ สบค เท่านั้น